ลูกอ้นชุดจัมโบ้นะครับ อัดอาหารอัดพิเศษ ตอนนี้ก็อายุราวๆ5 เดือนกว่านะครับ 5 เดือน 24 วัน เดี๋ยวเรามาดูว่าชุดจัมโบ้นี้ น้ำหนักเท่าไหร่ มาเนี่ยเลยเอาขึ้นตาชั่ง 2.9 นะครับ ชุดจัมโบ้6 เดือน 3 กิโลไม่ยาก ตัวแรก ตัวที่สอง 2.9 เช่นกัน ตัวเมียหมดเลยนะครับ 3 ตัวนี้ ตัวสุดท้าย นี่ตัวนี้ตัวสุดท้าย คอกด้วยกันหมดเลย ตัวนี้จะน้อยหน่อย 2.5 แต่คิดว่ายังไปได้อีกนะฮะ แม่พันธุ์ สิ้นปีนี้นะครับ